ผู้อำนวยการนะครับคณะครูที่จะมาให้ความสำคัญกับนักเรียนในวันนี้นะครับ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ โอเคเก่งมากนะครับ ทีนี้นักเรียนครับ ขวาหันครับ
กิจการนักเรียนโรงเรียนวังหน้าภูมิวิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ประจำปี 2567 ในวันนี้ การปฐมนิเทศครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเป็นนักเรียนใหม่ ให้มีความพร้อมในการศึกษาหาความรู้ และนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาตนเอง สังคมและชาติประเทศต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการปฐมนิเทศและอบรมปฏิบัติการเพื่อ
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ อย่างยิ่งศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้ โอกาสนี้ขอฝากข้อคิดให้กับนักเรียนใหม่ทุกคนว่า การอยู่ร่วมกันของคนหมู่มาก ต้องมีความเสียสละอดทน ต้องมีระเบียบวินัย ต้องมีคุณธรรม ความดี ซึ่งเป็นความสร้างสรรค์ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ
ควรยกมือไหนครับ ตอบคุณครูดังๆลูกยกมือไหน มติเป็นเอกฉันท์นะครับนักเรียนยกมือขวาเนาะเพราะนักเรียนเลือกเองนะครับ อ้าวตายแล้วหนูอยากจะยกซ้ายครูไม่เป็นไรยกมือไหนครับ มือขวาห้องหนึ่งยกมือ เอาลง เอาแล้วเอาแล้ว ห้องหนึ่งสองสามยกมือขึ้น เอามือลง ทั้งหมดยกมือขึ้น เอาไวๆนะไวๆจับคนช้าทั้งหมดเอามือลง ห้องคู่ยกมือขึ้นเชื่อว่าทุกคนอาจจะยังคงเกรงอยู่ จริงไหมครับพบเพื่อนใหม่ มาพบคุณครูคนใหม่ มาพบหอประชุมใหม่ ใช่ไหมคิดตาม เก่งมากแต่ขอให้ปกสั้นกว่านี้ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เก่งมากปรบมือห้าครั้ง ต้องตบยังไงลู 1 2 1 2 3ใช่ไหมครับอ่ะลองดู
ครับสิ่งที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมได้คือโครงงานคุณธรรมเรื่องดีๆที่อยากทำปัญหาซ้ำๆที่อยากแก้ใกล้ๆตัวรอบโรงเรียนครับ คุณธรรม ยกมือ โอเคนั่งลงเลยครับคุณครูด้านหลังยกยืนเลยครับยกยืนเลย ยกยืนเลย แนะนำตัวเองครับชื่ออะไรเอ่ย
เด็กชายเอื้อฟูลครับ
วันนี้เข้ามาแล้วมีความรู้สึกอย่างไรลูก รู้สึกอย่างไรครับไม่ต้องกลัวผิดบอกได้เลยลูก ครูจะได้เก็บข้อมูลไว้ว่าหนูรู้สึกอย่างไร มีความสุขเอาโอเคตบมือให้ไป เสร็จแล้วนะรู้สึกอย่างไรเก็บความรู้สึกตรงนี้ไว้นะลูกมาดู รูปแรกรูปแบบหนึ่งที่บนสนามเนาะบนสนามจะเป็นแบบนี้ครับเข้าแถวแบบนี้เลยม.1 จะอยู่ริมสุดนู่นเลยนะครับนะบนสนามนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเข้าแถวด้วยแต่เราไม่รู้นะว่าตอนไหนหรืออาจจะเป็นช่วงวันจันทร์กัญชา ห้ามเกิดขึ้นนะครับห้ามนำมาถือว่าผิดกฎหมายเชิญผู้ปกครองเสียค่าปรับบันทึกประจำวันถึงตำรวจ ส่วนทุกคนครับหยิบใบงาน1-1ออกมา มาดูครับใบงาน ในช่อง มันจะมีอยู่4ช่องใช่ไหมลูกตรงจอเลยครับหัวหน้ากลุ่มครับเขียนเลยครับ ซื่อแรกที่อยู่ตรงจอเลยลูก เมื่อเขียนซื่อสัตย์แล้ว หัวหน้านะของเราหัวหน้าถามเพื่อนครับ และก็ระบุ ที่จะพาคอยช่วยน้องด้วยนะให้ได้ ก็เลือกมา3คนครับที่เป็นพฤติกรรมของความรับผิดชอบของความเป็นจิตอาสา ลงมือทำได้เลยครับตรงนี้ให้เวลา5 นาที แต่ละกลุ่มของตัวได้เลยนะครับหากลุ่มที่ได้ของ5 นาทีครับเริ่มเลย ส่วนใครเสร็จแล้วก็ไปเอาส่งให้หัวหน้าห้อง
ตอนนี้ที่ดูข่าวอะไรระบาดมากที่สุดอ้าวหนุ่มตอบสิพร้อมกัน1 2 3ว่า
ทุกคนตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ลูกค้านั่งลงครับลูกค้านั่งลง มีลูกค้าสองคนไม่ยอมนั่ง สามคนก็ไม่ยอมนั่ง ลูกค้ายืนคุยกันอยู่ลูกค้านั่งลงครับนั่งลงนั่งลง ตรงกลางนี่คือลูกค้า ใครยังไม่มีคูปองยกมือ ใครยังไม่มีคูปองยกมือใครถือคูปองมากกว่าหนึ่งใบยกมือ เอาไปให้เพื่อนที่ไม่มีครับซื้อคุณโลภมากเลยเอาไปแจกเพื่อนที่ไม่มีครับ ให้ทุกคนมีคูปองเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไปแจกเพื่อนๆเลยใครไม่มียกมือไว้ เอาไปแจกเลยครับกระจายกระจายกัน เว้นไอ้คนนำเสนอ นะ แล้วแต่เลยลูกแล้วแต่หนูเลยจะได้2 ล้าน 3 ล้านแต่ให้ทุกคนต้องมี อ่ะโอเค กลับมานั่งที่ อ่ะครับกลับมานั่งที่ ไปนะครับกลับมานั่งที่เลยลูก เอ้ยได้ยินครูพูดป่ะ กลับไปนั่งที่ของตัวเองได้แล้วครับลูกค้า ลูกค้าครับกลับไปนั่งที่ครับโอ้โหเปใหญ่ให้แต่สาว ไอ้ที่ให้แต่สาวนะระวังนะเดี๋ยวสี่ โอ้โหไม่ยอมแจกเพื่อนผู้ชาย นะไอ้กับไอ้ ชุบเลยใช้ชุบ ชุบที่โตเลยไม่ต้องให้โต เดี๋ยวให้เพื่อนมีที่เอาคูปองอยู่โอ้โหวิ่งดู สะสมอะไรไม่เยอะขนาดนั้น นะ คูปองที่ทำอะไรบ้าง หนู ที่เคยทำ ให้พูดเลยนะให้หมดเลย
ชอบของชมพู่ ใช้ไฟอย่างประหยัด น้ำหวาน ประหยัดเงินและอดออม ข้อ 2 ใช้เงิน อย่างประหยัด รับผิดชอบ
เพื่อนที่พูดเป็นห้องอะไรครับ1 ทับอะไร เพื่อนที่พูดอยู่1 ทับอะไรลูก ยังนะ1 ทับ 1 ทับ 5อ่ะคนมีเซ็ตครับเตรียมตัว1 2 3อ่ะเริ่มเลย
ไม่หลอกลวง หัวข้อที่ 2 รับผิดชอบ 1. ทำการบ้านให้ครบตามที่คุณครูสั่ง 2. ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ของตนเอง 3. เข้าเรียนตรงตามเวลา
ยังใช่ไหมลูก โอเคอย่าให้เสียชื่อแม่เรานะ <laughs> อ่ะพร้อมเริ่มเลยครับ
ก็ ชื่อเด็กหญิงกัญจนาภาคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อแบม วันนี้นะคะกลุ่มม.1/1ก็จะมานำเสนอโครงงานชื่อเก็บเงินออมเงินได้เงินนะคะ สาเหตุที่เราทำโครงการนี้นะคะเพื่อที่จะ
หรือจะพบเจอยังไงถ้ามีติดขัดปัญหาตรงไหนก็มาปรึกษาได้นะครับเนาะโอเคครับหากมีข้อติดขัดตรงไหนนะครับนะก็ขออภัยเพียงเท่านี้นะ
พาพวกเรากลับบ้าน มีเรื่องที่จะชี้แจงพวกเราสองเรื่องนะครับอ่ะ พร้อมที่จะฟังหรือยัง พร้อมไหมครับ
วันนี้ได้ เรียนรู้อะไรบ้างตั้งแต่เช้าจรดเย็น
เรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมศาสนาครับ การจัดเลี้ยง
เก่งมากขอบคุณมากตบมือให้เพื่อนหน่อย อยากไปลูก ข้อสอง วันนี้ที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว นักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้าน วันนี้ที่ได้เรียนรู้ไป ไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆ
จะหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็ จะทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม
อ้าว
ห้อง1กับห้อง9ลุกไปรับเกรดกับครูที่ปรึกษาแล้วเดินออกไปตรง นักเรียนมาต่อแถวเลยเรียงแถวกันลง คะ